สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แหม่มก็จะมาทำคลิปลูกชิ้นไก่เด้งนะคะ ลูกชิ้นไก่เด้งค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนอัตราส่วนเดี๋ยวแหม่มจะบอกไว้ท้ายคลิปนะคะ เนื้อไก่กับเนื้อปลาหมึกนะคะบดละเอียด แล้วเราก็จะใส่ ปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาล แล้วก็เกลือนะคะ เกลือ พริกไทยค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลา แป้งมันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ แป้งข้าวโพดนะคะ ถ้าไม่มีก็ใส่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะใส่ ผงฟูนะคะ ถ้าภาษาญี่ปุ่นก็ baking powder นะคะ baking powder นะคะ powder ค่ะ ออกเสียง baking powder ก็คือผง ผงฟูนะคะ ใส่ไป ค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำเย็นจัดนะคะ ลงไปด้วย น้ำเย็นจัดเนี่ยใส่เพื่อให้เขาเด้งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นวด นวดไปค่ะ สักสิบนาที ค่ะ แหม่มก็นวดมาสิบนาทีแล้วนะคะ ก็ นวดเข้าไปทางเดียวกันใช่ไหมคะ แล้วก็ตบ ตบด้วยความรักอะค่ะ ตบไปนะ แล้วถ้าใครอนามัยจะใส่ถุงมืออ่ะอันนั้นก็ใส่นะ เป็นแล้วแต่นะคะ แหม่มถนัดมือนะ แหม่มล้างมือสะอาดแล้ว แหม่มทำกินเอง แหม่มจะใช้มือนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ถาดนะคะ ใส่ถาดทำเป็นแบนๆนะ เนื้อไก่จะได้เย็นเสมอกัน แล้วเราก็เอาไปแช่ช่องฟิตค่ะ ค่ะนี่ก็คือเนื้อไก่นะที่เรา แช่ช่องฟิตกันนะคะก็แข็งประมาณนี้แหละ เนี่ยค่ะ เราก็แงะออกมาแล้วก็ เอาไปใส่เครื่องปั่นนะ แหม่มทำอย่างนี้สามถาดอะค่ะ ก็ค่อยๆปั่นไป แล้วก็ทำไปเพราะว่า เอ่อเรื่องความเย็นสำคัญนะคะถ้าเขาคลายตัวเขาไม่เย็นเนี่ยก็จะทำให้ลูกชิ้นไม่เด้งนะ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวตอนปั่นนะคะ เวลาปั่นใช่ไหม ก็ใส่น้ำแข็งไปสักสองก้อนปั่นนะคะเพื่อ ใส่น้ำแข็งเพื่อรักษาความเย็นนะคะ เดี๋ยวแหม่มเอาไปปั่นก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา หยอดลูกชิ้นใส่น้ำต้มกันนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะพอน้ำเดือดแล้วก็เบาไฟ เบาไฟให้น้ำนิ่งนะคะให้น้ำเขานิ่งเลยเราจะไม่หยอดลงไปในน้ำเดือดนะคะ ส่วนไก่นะคะที่เราเอาไปปั่นนะคะหลังจากปั่นเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอามานวดให้เขาเหนียวอีกทีนะคะ ก่อนที่จะหยอดลงไปต้มนะคะ แล้วก็ ต้องรักษาความเย็นเย็นของเขาด้วยนะคะเอาน้ำแข็งใส่รองไว้นะคะ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ เขาจะได้เย็นเขาจะได้เน่งได้ ได้นุ่มนะคะ ที่รักษาความเย็นเพราะว่ามือเราเนี่ยมีความร้อนนะ ก็ค่อยๆทำทีละนิดไปแบบนี้ ก็เนื้อไก่ใส่มือแบบนี้นะคะนี่แล้วก็บีบ นี่ค่ะจะเอาลูกเล็กลูกใหญ่ก็ แล้วแต่เรานะคะแล้วก็ ใช้ช้อน นะคะตักเห็นไหมเขาจะเป็นลูกกลมๆแล้วก็เอาไปหยอด แบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆลูกเล็กลูกใหญ่ก็แล้วแต่เรานะคะมือเนี่ยต้องชุบน้ำด้วยนะคะถ้าถ้าเราไม่ชุบถ้าเราไม่ชุบน้ำนะเดี๋ยวเขาก็จะ ติดมือเราเนี่ยค่ะได้ละ เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆหยอด ค่ะหลังจากที่ลูกชิ้นลอยมาแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะจับเวลานะคะอีกสิบห้านาทีนะคะเราก็จะตักเขาขึ้นน็อกน้ำเย็นกันค่ะ ค่ะก็น็อกน้ำเย็นนะคะพยายามใส่ น้ำแข็งให้เยอะๆเลยนะคะ ใส่น้ำแข็งเยอะๆเขาก็จะได้เด้งๆดีๆนะคะเนี่ยค่ะ ใส่ไป ค่ะลูกชิ้นไก่เด้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหน้าตาก็ประมาณนี้นะคะเห็นไหมขาวๆสวยๆเลยเดี๋ยวแหม่มจะมาหั่นเนื้อให้ดูนะคะว่า เนื้อเขาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวหั่นเนื้อให้ดูสักลูกหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แหม่มก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเห็นไหมอ่า เนี่ยค่ะ นี่คือเนื้อนะคะ อุ้ยแม่ร่วง <laughs> นี่ค่ะ นี่เห็นไหม แบบนี้เลย ไม่เละด้วยนะคะ ไม่เละ